เขาน้องเขาถามว่า รักเพศเดียวกัน หญิงรักหญิงชายรักชายเกิดจากอะไร มีฮอร์โมนตัวไหนเกี่ยวข้องหรือเปล่าคะ
นะฮะ เออเป็นเรื่องที่ถามเยอะนะครับเอ่อคนส่วนใหญ่รักเพศตรงข้ามคนส่วนน้อยรักเพศเดียวกันคนส่วนใหญ่ถนัดมือขวาใช่ไหมครับคนส่วนน้อยถนัดมือซ้ายในในห้องนี้ใครถนัดมือขวายกมือขึ้นครับถนัดขวาครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะเอามือลงครับใครบ้างครับถนัดมือซ้ายครับยกมือขึ้นครับถนัดมือซ้ายเป็นคนส่วนน้อยเอามือลงครับพ่อแม่สอนให้เราถนัดมือซ้ายหรือเปล่า แต่เราค้นพบตัวเองใช่ไหมครับว่าเราถนัดมือซ้ายเนาะ อ่ะเช่นเดียวกันนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยคือพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเขาจะเริ่มมองเพศตรงข้ามแล้วเขารู้สึกว่าเขาปิ๊งอ่ะแต่คนที่เป็น homosexual คือกลุ่มรักเพศเดียวกันนะเขาแบบเขาก็แปลกใจตัวเองว่าเอ๊ะทำไมฉันมองผู้หญิงแล้วฉันเฉยๆแต่เห็นผู้ชายด้วยกันเองแล้วฉันเกิดอาการน้ำลายฟูมปาก คือเห็นแล้วหื่นนะเห็นผู้ชายด้วยกันเองแล้วหื่นอ่ะมันก็เป็นการค้นพบตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันชอบเพศเดียวกันเคยมีคนไปถามเนี่ยคือผมเสวนาสัมมนากับกลุ่มรักเพศเดียวกันบ่อยเนี่ยเอ่อพวกเลสเบี้ยนผู้หญิงที่รักผู้หญิงนะเขาก็ขึ้นเวทีเขาบอกว่าเขาถูกถามบ่อยมากเลยเวลาที่คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่รักผู้หญิงเพราะว่าแล้วถามว่าทำไมเธอถึงรักผู้หญิงทำไมเธอไม่รักผู้ชาย เขาก็ถามกลับว่าแล้วทำไมเธอถึงรักผู้ชายทำไมถึงถึงถึงรักไม่รักผู้หญิงคือเธอก็ตอบไม่ได้ฉันก็ตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรบางอย่างในสมองที่กำหนดเรื่องของ sexual orientation ความพึงพอใจทางเพศเหมือนกับที่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมคนส่วนน้อยถึงถนัดมือซ้ายอ่ะไม่เข้าใจเนาะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างในสมองที่ควบคุมความถนัดขวาความถนัดซ้ายและไม่ถือว่าเป็นความผิดปกติและถ้ามีใครบอกว่าพวกที่ถนัดมือซ้ายนี่เป็นผิดผิดปกติทางสมองจะต้องบำบัดรักษาให้ถนัดมือขวาเป็นคนส่วนใหญ่นี่ก็โลกนี้คงวิปริตไปแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็คือใครค้นพบตัวเองว่าเป็นอย่างไรก็ปฏิบัติไปเช่นนั้นขอให้ถูกต้องตามครรลองคลองธรรม แต่ถ้าอย่างนี้ครับในโรงเรียนหญิงล้วนในโรงเรียนชายล้วนนะครับในระดับประถมมัธยมเนี่ยเขาพบว่าการที่เด็กนักเรียนมีเพศสัมพันธ์มีกิจกรรมทางเพศด้วยกันเองเนี่ย ในเพศเดียวกันเนี่ยจะสถิติจะเยอะกว่าโรงเรียนสห นะครับซึ่งอาจจะเป็นแบบในช่วงวัยนั้นนะก็คือศึกษานารีสตรีวิทย์เนี่ยตอนนั้นก็ไม่มีผู้ชายใช่ไหมแต่ผู้หญิงก็ปิ๊งผู้หญิงด้วยกันเองอ่ะ
เยอะแยะ
แต่หลายคนพอจบศึกษานารีจบม หก แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยก็ค้นพบว่าเฮ้ยฉันชอบผู้ชายอ่ะ
สิ่งแวดล้อมด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับส่วนหนึ่งในวัยรุ่นอาจจะไม่ใช่เป็นเลสเบี้ยนแท้ๆแต่เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ
พี่เคยมีเพื่อนที่แบบเป็นทอมแล้วทอมจ๋าเลยนะเคยแบบว่าอกหักร้องไห้เพราะว่าชอบรุ่นพี่อ่ะสุดท้ายตอนนี้นะ มัน ไว้ผมยาวมีคู่หมั้นอ่ะขณะที่พี่ยังไม่มีแฟน ไปคือแบบมันกลายเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงมากอ่ะแล้วก็แบบจีบสาวเป็นแบบเฮ้ยนี่คือแกสมัยก่อนตกใจเล็กน้อยนะคะ
ดูเปลี่ยนไป
ครับ
อ๋อ
นะเรื่องเรื่องเพศนี่มีเรื่องเอาเฉพาะเรื่องความหลากหลายทางเพศนี่พูดได้อีกเป็นชั่วโมงเลยครับ แล้วเกย์กับกระเทยก็ไม่เหมือนกันนะครับกระเทยก็คือตัวเป็นผู้ชายแต่ใจเขาเป็นผู้หญิงอย่างคุณลิลลี่อย่างเอ่อเอ่อน้องปอยตรีชฎาเนี่ยเป็นกระเทยคือตัวเป็นผู้ชายใจของผู้หญิงแต่ว่าถ้าเป็นเกย์เนี่ยตัวเป็นผู้ชายใจเขาเป็นผู้ชายแต่เขาชอบผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงนะครับ แล้วก็กลุ่มเกย์เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เป็นกระตุ้งกระติ้งวิวายกระตุ้งหัวเขาอาจจะดูเป็นผู้ชายจริงเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นกัปตันเครื่องบินโอ้โหแต่เขาไม่ชอบผู้หญิงอ่ะแล้วผู้นี้เขาก็เป็นทหารอ่ะคือเขาก็อยู่กับผู้ทหารกันเองอ่ะนะ อ่าเขาก็หากินกันเองอ่ะนะฮะ เขาไม่ได้ออกกระตุ้งกระติ้งนะครับ ครับ
และแล้วแล้วอย่างคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายอย่างนี้
มีครับก็ค้นพบไปนิดก็บางคนอาจจะเป็นไบเซ็กชวลก็คือเจอผู้หญิงก็เกิดอารมณ์เจอผู้ชายก็เกิดอารมณ์แต่ว่าเขาถ้าอย่างนี้ก็ไม่ยากครับก็ใช้ชีวิตแบบที่คนส่วนใหญ่ในสังคมก็ยอมรับก็คือก็มีมีแฟนเป็นผู้หญิงอ่ะก็เพศตรงข้ามอ่ะก็ได้ นะพวกไบเซ็กชวลนี่ไม่ยากครับ ถ้าไม่กล้าถามอย่างนี้นะครับน้องมีกระดาษนะให้จดอีเมลที่ติดต่อกับเราได้ผมให้บริการปรึกษาทางอีเมลแล้วก็เอ่อ Facebook น้องๆใช้ Facebook หรือเปล่าครับอ่า Facebook จดชื่อหมอเลยครับ มีเปล่าไม่มีนี่สุกมลอ่าอันนี้ อ่าภาษาไทยเลยครับสุกมลวิภาวีพลกุลเปิดในเอกสารหน้าสุดท้ายก็ได้นะครับจะมีที่ว่าบรรณานุกรมหนังสือติวรักเต็มร้อยโดยนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลเอ่อ Facebook ของผมเป็นภาษาไทยสุกมลวิภาวีพลกุลคุยกันในช่อง inbox อ่ะช่อง message อ่าจดอีเมลก็ได้ครับวิสุกาโม at hotmail dot com w i s u k a m o สุกมลตัด n ออกเอาวิขึ้นต้น ก็เป็นวิสุกาโม at hotmail dot com w i s u เนาะ หน้าตาเฉยเมยมากเลยดูพูดอะไรไปก็ไม่สนใจ ทำไมรู้สึกว่าอีเมลเราไร้ค่ามากเลยวะ วิสุกาโมนะครับ w i s u k a m o at hotmail dot com คือสุกมลเนี่ยบางคนก็ M O N บางคนก็ M O L ก็เลยตัดไปเลย
อืมก็เลยเป็น เอ็ม โอ
อ่าวิสุกาโม ของโอปบล่ะ
อ่าพี่สะดวกทางไลน์นะน้องได้ไลน์กันปะคะแน่โอเค
ไล่
ยุคนี้ไลน์
ไล่
ไอ ดี กมลทิชาเลยค่ะ K A M O N T H I C H A กมลทิชา
กมลทิชา
ค่ะ ใช่แล้ว K A M O N T H I C H A กมลทิชา